ไปกันในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยค่ะต้องบอกว่าภาคเหนือตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงเลยทั้งเรื่องของฝุ่นละอองหมอกควันแล้วก็เรื่องของไฟป่าซึ่งล่าสุดค่ะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปควบคุมไฟป่าขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมได้นะคะในพื้นที่ของอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากว่ามีกระแสลมแรงไฟป่าจึงลุกลามแล้วก็เกรงว่าตอนนี้สะเก็ดไฟจะลุกลามในบริเวณกว้างแล้วอีกด้วยนะคะมาดูสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะความคืบหน้าของสถานการณ์ไฟป่าในเขตของตำบลสะเมิงอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะพื้นที่การเกิดไฟป่าเป็นป่าเบญจพรรณซึ่งมีต้นไผ่เกิดขึ้นหนาแน่นแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ภูเขาสูงแม้ว่าจะมีการประสานงานความร่วมมือกับกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษควบคุมไฟป่าหรือว่าชุดเหยี่ยวไฟของกรมป่าไม้ชุดเสือไฟของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยเครือข่ายอาสาสมัครภาคประชาชนได้เดินเท้าเข้าไปสกัดไฟแล้วก็ทำแนวกันไฟแต่เนื่องจากขณะนี้ต้องบอกว่ากระแสลมแรงค่ะทำให้กระเซ็ด พวกพวกไฟต่างๆนั้นได้มีการกระเด็นข้ามแนวกันไฟเกิดไฟไหม้ลุกลามเป็นบริเวณกว้างอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการดับไฟป่าก็ได้ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์และมีการจัดกำลังในการดับไฟป่าเพิ่มมากขึ้นโดยเน้นการทำแนวกันไฟเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าขยายวงกว้างแต่การปฏิบัติการก็เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะเนื่องจากว่าพื้นที่นั้นเป็นภูเขาสูงชันแล้วก็มีป่าไผ่ทำให้ไฟนั้นลุกลามอย่างรวดเร็วอาจเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในการดับไฟป่าก็เป็นได้นะคะ ไปกันอีกที่หนึ่งค่ะทางพลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจลงพื้นที่ไปรับรู้และทำความเข้าใจกับชาวชุมชนหัวฝายแล้วก็ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะเป็นการวางแผนในการปฏิบัติการในการรับมือกับปัญหาหมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นซ้ำซากเป็นประจำทุกปีตลอดจนเป็นการพัฒนาให้กับชุมชนเป็นชุมชนต้นแบบในการดูแลและใช้ประโยชน์ของพื้นที่ป่าอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ
ไปดูกิจกรรมทหารด้านต่างๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกพร้อมเน้นย้ำดำเนินงานให้เป็นระบบทุกขั้นตอนมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้สร้างความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนนอกจากนี้ยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่คำนึงถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดในการตรวจเลือก ส่วนที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่พลตรีสันติสกุลตนาครองแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่อำเภอลำทับพร้อมกับเน้นย้ำการปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของหน่วยทหารดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนที่โรงเรียนคีรีวัฒนาตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาพลตรีบุญศิลป์พาดกลางรองแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยรองผู้บังคับบัญชาโรงเรียนกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบกและผู้เข้ารับการอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารหรือว่าพสบรุ่นที่สิบแปดจัดกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายความมั่นคงการอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่สิบแปดซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาความสัมพันธ์กับภาคประชาชนในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆในทุกมิติให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมมีความรักความสามัคคีในการพัฒนาชุมชนของตนเองสามารถนำไปต่อยอดขยายผลเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศต่อไป
ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพภาคที่สองประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมกับอำเภอสูงเนินและองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าตลอดจนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยมีการช่วยกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ย่านการค้าในชุมชนเพื่อเป็นการรักษาสุขลักษณะที่ดีเหมาะสมกับพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าของชุมชนอีกทั้งยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ
ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะด้านกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจมณฑลทหารบกที่สามสิบสามร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองหอยแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตลาดหนองหอยช่วยกันทำความสะอาดขจัดสิ่งปนเปื้อนบนแผงขายของบนผิวถนนทางเดินแล้วก็บริเวณโดยรอบตลาดให้มีความสะอาดไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกทั้งเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่ไปใช้บริการค่ะ